ในฐานะที่เป็นนักออกแบบมันส่วนหนึ่งมันดีที่ว่าเราจะเอากระบวนการทั้งหมดมาให้ผู้ชมได้เห็นว่ากว่าที่มันจะเป็นผลงานตรงนี้มันเป็นมายังไง ตอนนั้นก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวลองโชว์ดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ใช่ครบรอบ10 ปีจริงๆก็ไม่รู้จะไปโชว์ตอนไหนแล้วอะ
โอเคแล้วพูดถึงตัวนิทรรศการ 10 ปีเนี่ย คิดว่าอะไรที่เป็น challenge ที่สุด
ก็น่าจะเป็นตรง exhibition ที่เป็นสเก็ตนะ เพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกอะ ลังเลอยู่ว่าควรเอามาแบบจัดแสดงไหมอะไรเงี้ยเกินครึ่งอะมันเป็นไดอารี่ส่วนตัวที่แบบเราบันทึก มันรู้สึกว่ามีความไม่มั่นใจที่จะเอาของส่วนตัวขนาดนี้มาให้คนอื่นดูแบบ โซนตรงนี้มันจะเป็นสมุดที่เมื่อก่อนอะเดินทางแล้วก็พยายามที่จะแบบ จด 2010 เป็นญี่ปุ่น พิเศษด้วยว่ามันเป็นการไป museum ครั้งแรกในชีวิต ที่เป็น art museum แบบ art museum จริงๆอะ ที่โรปงงิฮิลส์ตอนนั้นชื่อ exhibition Sensing Nature มั้งเป็นงานของโทกุจินโยชิโอกะคือแบบชอบมากแล้วก็ไปดูงานอันโดครั้งแรกอะไรเงี้ยรู้สึกก็แบบประทับใจมาก มีคนมาเปลี่ยนหน้า แบบห้ามจับนะ มันจะมีหน้าที่เป็นแบบเนี่ยงานนี้ Sensing Nature 2010 เป็นงานที่แบบว่าเปลี่ยนชีวิตเลยอะเพราะว่าแบบเหมือนกระตุ้นให้เราชอบงานศิลปะไปเลย จากก่อนหน้านั้นที่แบบไม่ได้สนใจมากมาย คือชอบแต่ว่าไม่เคยเห็น museum จริงๆจัง
ของชิ้นไหนในนิทรรศการที่เรารู้สึกห่วงที่สุด
จริงๆตอนที่เป็นไดอารี่เนี่ยห่วงหมดเลยนะ อย่างมันมีเล่มนึงที่ไปเรียนตอนไปเรียนที่สวิตปีหนึ่ง คือไม่เคยคิดว่าจะเป็นคนที่ไปต่างประเทศแล้วมีปัญหามาก่อน คือตอนนั้นที่ไปต่างประเทศจะสนุกทุกอันไม่มีอะไรมีปัญหาเลย ที่พักไม่พร้อมอะไรไม่พร้อมเลย ห้องก็ยังไม่เสร็จ คือยังก่อสร้างอยู่เลย ห้องยังมีฝุ่น เหมือนกับมัน break down นิดนึงช่วงนั้นก็เลยแบบจด ความรู้สึกตอนนั้นไว้ในสมุด แต่คือเขียนเยอะมากอะ <laughs> เก็บไว้เยอะเลยเพราะว่าไปเที่ยวเยอะ เยอะจัดวันแรกที่ไปเราไปอีเกีย
นี่คือซื้ออะไรบ้าง
ก็แบบผ้าปิดการอาบน้ำสบู่ ซึ่งแบบในห้องมันไม่มีไปถึงก็คือ 24 ชั่วโมงไม่นอนใช่ไหมไปถึงเสร็จห้องไม่เสร็จไม่มีที่นอน <laughs> นอนไม่ได้ม่านไม่มีแบบไม่มีหมอนไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้กลับไปอ่านบ่อยนะแต่คือกลับไปอ่านก็ยังจำได้ว่าวันนั้นแบบ หนักอะ <laughs> รุนแรง <laughs> ใช่
แต่คือการไปเรียนที่สวิตครั้งนั้นนี่มันมี impact กับการทำแบรนด์โฟล
มีมากมีมากๆอย่างวิธีการเล่าเรื่องแบบเนี้ยก็จริงๆก็ inspire ส่วนหนึ่งมาจากการที่ไปเรียน เพราะว่าตอนนั้นเราไปเรียนเป็นคลาสที่แบบว่าชื่อ Design for Luxury and Craftsmanship เนาะเป็นการ collab กับแบรนด์ที่เป็น heritage ของยุโรปอะทางนู้นเราไปเก็บนี่ก่อนเนาะอย่างนี้แบรนด์ชื่อโชปาเป็นแบรนด์ทำจิวเวลรี่ทำนาฬิกาทำกระเป๋าอะไรเงี้ย อันนี้เป็นแบรนด์ชื่อ Vacheron Constantin ก็คือทำนาฬิกาเขาก่อตั้งตั้งแต่ปีแบบ 1755 อันนี้เป็นทำแบบแบรนด์แว่นชื่อซูเปอร์ก็เป็นการเรียนที่แบบ active มากคือแบบว่าไม่ได้เรียนทฤษฎีวิกฤตมันเกิดขึ้นทุก10 ปีเนาะถ้าแบรนด์ไหนอยู่มา200 ปีแสดงว่ามันเจอวิกฤต20 กว่าครั้งอะแล้วแบบมันไม่ตายสักทีมันทำยังไง แล้วส่วนใหญ่พวกแบรนด์ luxury พวกนี้เขาจะโตจากการเป็นผู้ผลิตมาก่อนมันเหมือนกับเราที่แบบเป็นผู้ผลิตอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรู้ว่าในฐานะที่เขาเป็นผู้ผลิตอะเขา maintain ความรู้ยังไง ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็จะใช้ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกแบรนด์มีเลยคือ storytelling คือทุกคนทำหมด ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำนี่ก็ทำอยู่ตอนนี้เนาะ ก็หวังว่าคนที่มาดูจะรู้สึกได้ถึงแบบ ความพยายามตรงนี้ คือตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาโชว์นะแต่แค่ว่ารู้สึกว่ามันสำคัญต้องควรเก็บไว้แต่พอมันผ่านไปแล้ว10 ปีกลับไปดูอีกทีหนึ่งมันก็เริ่มรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันมันมีค่าว่ะอันนี้จริงๆเป็นสมุดตอนที่คิดชื่อว่าจะใช้ชื่ออะไรดี <laughs> ซึ่งอันนี้เป็นโลโก้แรกๆที่สเก็ตแล้วก็ดีใจมากที่ไม่ได้ใช้เพราะว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เหมือนกับมันไม่ค่อยสื่อความเป็นแบรนด์เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ story ต่างๆคอนเซ็ปต์ว่าทำไมมันถึงชื่อนี้มันมีเขียนไว้ตั้งแต่ตอนนั้น เราเก็บไว้หมดเลยมา13มา14ไล่มาเก็บไว้อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ทำโชว์รูมส่วนนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันดินสอซึ่งเป็นคอลเลคชันที่ขายดีมากอันหนึ่งอันนี้หลังจากที่ไปเรียนเรื่องงานไม้มาที่ฝรั่งเศส นี่ร้านหนังสือเลยตอนนี้วาดร้านหนังสือไว้ว่าจะมีโต๊ะ มี shelf หรือว่าจะโชว์กี่เล่มอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือตรงเนี้ย
ใช่แต่ตอนแรกที่วาดตอนนี้จะวางไว้ฝั่งนู้นแต่พอเหมือนมันโดนแดดเยอะๆแล้วหนังสือสีมันจะซีดก็เลยเถิบออกไว้ข้างในประมาณนั้นเอาจริงๆคือคนที่เรียนดีไซน์มาจะคุ้นเคยกับภาพแบบนี้ก็คือว่า present sketch เนาะคือเมื่อก่อนอาจารย์จะบอกว่าไปทำมา100สเก็ตโปรเจกต์นี้ แล้วก็แปะแล้วก็ present ให้อาจารย์ฟังซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการ ย้อนอดีตกันนิดนึงจริงๆกระบวนการออกแบบมันมีต้องทำมันต้องวาดเยอะมากนะเหมือนมันต้องรีดเอาไอเดียทั้งหมดออกมาแต่ว่ามันจะมีหลายแบบมากที่ไม่ถูกใช้ อันนี้มันสเก็ตทั้งหมดที่ไม่ได้ถูกใช้คือจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่า
อันนี้ประมาณสักกี่แผ่นนั่นเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวนั้น1 2 3 4 5 6 7มัน150 160แผ่นมั้งพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนแรกๆอ่ะที่เราเริ่มออกแบบอ่ะเราจะต้องทำพลาดให้เยอะที่สุดเพราะว่าเราไม่โปรถูกป่ะ ปีแรกที่ออกแบบอ่ะคือเราแทบจะไม่รู้เลยซ้ำว่าเก้าอี้มันทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราต้องลองแบบ วาดออกมาเยอะแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมแล้วไปถามช่างว่าแบบนี้ใช่หรือเปล่าแล้วก็วาดอีกวาดอีกวาดอีกแล้วก็ไปถามอีก มันเลยทำให้ตอนที่ทำโปรเจกต์แรกๆอ่ะมันมีสเก็ตที่แบบไม่ได้ใช้เยอะมากเหมือนเราต้องพลาดเยอะถึงจุดที่ใช่ใช่ไหม
และอย่างในเนี้ยมีสเก็ตอันไหนที่มันเป็นทุกวันมันเป็นเฟอร์นิเจอร์จริงๆแล้ว
เอาจริงตัวนี้ก็ที่เป็นตัวเล็กป๊อกกี้นะเราก็พยายามที่จะแบบว่าทำให้มันเรียบๆใช่ไหมแต่พอทำไปทำมาคือเพิ่มที่วางของเพิ่มที่วางอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายก็แบบว่า มันทำให้ดีไซน์ดูฝืนดูไม่เป็นธรรมชาติเหมือนเราพยายามจะยัดฟังก์ชันอะไรเข้าไปเยอะๆแล้วมันก็ดูแปลกๆแต่ว่าเราอาจจะผิดก็ได้นะคืออันนี้มันคือตอนนั้นอะมันคือแบบ10 ปีที่แล้วอะแต่ว่าตอนนี้มองมาก็คงไม่ทำอยู่ดี <laughs> มันดูเยอะเกิน อันนี้ก็จะเป็นโซนที่2นะครับของงานครบรอบ10 ปีของเราคือข้างหน้าเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของการออกแบบนะ โซนหลังเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการผลิตโดยเฉพาะการผลิตเก้าอี้ตัวนี้ก็คือเก้าอี้เบสแล้วก็โต๊ะตัวนี้โต๊ะคาเฟ่ไปป์นะครับ ที่เลือกตัวนี้มาโชว์เพราะว่ามันแสดงถึงความเป็น Flo ได้ดีมากนะคือการผสมเหล็กกับไม้เข้าด้วยกันแล้วก็มีงานหุ้มนะมี3วัสดุที่เป็นวัสดุของโรงงานอะไรเงี้ยนะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบ represent ความเป็นแบรนด์ได้ดีมากๆก็อยู่บนปกคาตาล็อกเราด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ขายดีมากด้วยก็จะแบ่งเป็น3ส่วนเนี่ยเป็นงานไม้เป็นงานเหล็กแล้วก็เป็นงานหุ้มบุซึ่งแต่ละอันก็จะให้เห็นขั้นตอนแต่ละอย่างเลยตั้งแต่แบบก่อนมันเป็นแรกสุดเลยเป็นแผ่นไม้มาก็เห็นว่าแบบมาตั้งแต่ไม้ดิบๆเลยยังแบบสากๆอยู่เลย เนาะยังมีรอยแตกรอยอะไรเราก็มาตัดมาค่อยๆประกอบมันเข้าหากันค่อยๆขึ้นรูปมันกลายเป็นเท้าแขนอย่างอันนี้เหล็กก็เป็นเหล็กแบบเหล็กแผ่นเหล็กท่อตัดตัดตัดมาต่อกันมาเชื่อมกันหรือถ้าเป็นอย่างฟองน้ำก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นโครงข้างในแบบ ยังไม่ได้ทำอะไรเนอะเป็นผ้า คนที่มาได้ดูเนี่ยก็จะได้เข้าใจว่า เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันค่อนข้างใช้หลายขั้นตอน แล้วก็เป็นงานที่ใช้มือทำเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีรูปพี่ๆพนักงานพี่ๆช่างนะที่เขาทำงานอยู่ที่โรงงานเนี่ยให้ดูด้วยว่าบรรยากาศตอนทำตรงนี้มันใช้มือเป็นหลักทักษะของช่างเป็นหลักประมาณนี้
แล้วความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างกับการทำแบรนด์
ก็ดีนะก็คือแบบว่าหลายๆอย่างที่อยากจะทำตอนแบบเมื่อ10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าหลายๆอย่างที่เคยประทับใจตอนนั้นอะอย่างเคยไปดูงานที่เมืองนอกก็รู้สึกว่าเราอยากมีแบบนี้อะไรเงี้ยทุกวันนี้มันก็เกือบจะเป็นภาพนั่นแหละแบบเราอยากมีร้านกาแฟเราอยากมีร้านหนังสือสิ่งที่เราชอบใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายอย่างให้ทำเนาะแต่ว่าก็คือถ้าถามว่าแบบโอเคไหมกับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างดีแบบว่าทำได้โอเค ก็อยากมีหลายสาขานะอาจจะไม่อยากหยุดแค่สาขาเดียวอะไรเงี้ยอยากทำให้มันแบบคนเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำ product ที่หลากหลายมากขึ้นทำให้แบบเรามีทางเลือกให้กับลูกค้าได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างยังคงเป็น value เดียวกันเรื่องของความรักในการออกแบบความสวยงามอะไรแบบนี้ ก็ที่นี่ก็จะเป็นโชว์รูม Flo อยู่แล้วเนาะมีร้านหนังสือมีร้านกาแฟก็ตัว exhibition นี้ก็จะเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีก็จะเป็นอีเวนต์บางทีก็จะเป็นตัวโชว์รูม Furniture ก็แวะเข้ามาดูก็ได้ว่าตอนนั้นมีอะไรก็ติดตามข่าวทางเพจทางไลน์ก็ได้ครับ ประมาณนี้โอเค